สวัสดีนะครับ ผมอันจากร้าน Lanna denim เชียงใหม่ครับ วันนี้มีงานตัวใหม่นะครับ ขาสั้นขาสั้นแบบนี้เลย นะครับ เป็นงานรุ่นซ่อนลายกับปักลายครับ จะมีให้เลือกสองแบบนะ อันนี้ขาสั้น สิบแปด ออนเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านที่ว่าชอบผ้าหนาๆเลยนะครับ ตัวนี้ สิบแปด ออนมาแล้วนะครับ เป็นงานแบรนด์ของ GUPEJEANS ครับ เนี่ยครับ จะมีซ่อนลายกับปักลายนะครับ ป้ายเป็นงานป้ายหนังแท้ครับ รุ่นมหิงสาขาสั้นตัวนี้ นะครับ ป้ายหนาอยู่ที่สามมิลครับ ปั๊มจมกดด้วยความร้อนนะฮะ ควายป่าครับ แบรนด์ GUPEJEANS นะครับ หูเข็มขัดด้านหลังใช้เป็นงานหูเข็มขัดคู่ครับ งานเย็บเนียนตาเลยครับ สวยๆแท็กป้ายแบรนด์อยู่ด้านล่าง อันนี้เขาเรียกรุ่นซ่อนลายครับ แล้วตัวนี้ เขาเรียกรุ่นปักลาย เป็นงานผ้าดิบ สิบแปด ออนสีมิดไนท์ เป็นงานผ้าสีเข้มครับ ตัวนี้ครับ ให้ดูกระดุม กระดุมครับ เป็นงานทองเหลืองปั๊มแบรนด์นะครับ รีเวทเป็นงานทองเหลืองปั๊มแบรนด์ครับ แล้วก็กระเป๋าเล็กเป็นงานซ่อนริมนะครับ เรียกซ่อนริมอยู่ด้านใน เนี่ยครับ เป็นงานริมแดงครับ เย็บลูกโซ่แบบนี้เลย สวยๆครับ ตรงปกแบบนี้เลยนะ แล้วตัวนี้นะครับ ผลิตไซส์ ยี่สิบแปดถึงสี่สิบสี่ครับ ขาสั้น ยี่สิบแปดถึงสี่สิบสี่ เนี่ยครับ กระเป๋าด้านในครับ เป็นงาน สกรีนนะฮะ ตรงรุ่นเลยครับ เป๊กหมุดใช้เป็นงานทองเหลือง สาบกระดุมงานโพ้งสวยครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีกระเป๋าแถมไปด้วยครับ แบบนี้เลย นะฮะ กระเป๋ายีนหนึ่งใบนะครับ ไปด้วยกันราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาท สนใจนะครับ ทักเข้ามาคุยได้ครับ นะฮะ เดี๋ยวจะปักตะกร้าไว้ให้ครับ ขอบคุณครับ